คุณผู้ชมคะหลังจากเกิดกรณีครูสาวท่านหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายเข้าเวรนะคะแล้วก็อยู่ๆถูกชายหนุ่มบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสกลายเป็นปมร้อนดราม่าขึ้นมาในเรื่องภาระงานการเข้าเวรของคุณครูและประเด็นความปลอดภัยด้วยคุณผู้ชมคะวันนี้เรามีสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมฟังนะคะเป็นเสียงสะท้อนจากคุณครูท่านหนึ่งที่จังหวัดอุทัยธานีเป็นคุณครูสาวที่ต้องอยู่เวรในวันที่โรงเรียนไร้นักการภารโรงลองฟังดูค่ะ
อืม ครับ
ถ้าเข้าเวรกลางคืนครูผู้หญิงก็ต้องมาดูแทนนะดิ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เราก็จะต้องแวะเวียนมาดู แวะเวียนมาดู แล้วก็แต่ในส่วนของกลางวันเนี่ย เราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่ง
อืม ครับกลัวไหม
ตามระเบียบ กลัวค่ะเพราะว่ามันจะเงียบมาก
กลางคืน
แล้วก็คือมันเงียบจนแบบว่าถ้าเราเกิดอะไรเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะ ต่อให้ร้องเสียงดังยังไง ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าใครจะได้ยิน เพราะว่าพื้นที่โรงเรียนค่อนข้างกว้าง แล้วก็จะมีครูมาอยู่เวรแค่หนึ่งคน
ครับ อื ม
นี่เป็นเสียงสะท้อนจากครูชำนาญการพิเศษแล้วก็ท่านยังเป็นรักษาการผู้อำนวยการของโรงเรียนบ้านห้วยไผ่ขุยจังหวัดอุทัยธานีด้วยนะคะคุณครูปัทมนันท์อิสริยาพานันท์ค่ะเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าปัจจุบันโรงเรียนอยู่ในสภาพไม่มีนักการภารโรงเนื่องจากนักการภารโรงท่านเก่าเสียชีวิตและตำแหน่งนักการภารโรงก็ได้ถูกเรียกกลับคืนไปด้วยความที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีครูน้อยจึงทำให้คุณครูที่อยู่ที่โรงเรียนจะต้องทำหน้าที่อยู่เวรทั้งกลางวันและตอนกลางคืนในส่วนของคุณครูปัทมนันท์เองท่านก็ยอมรับว่ารู้สึกกลัวค่ะเพราะที่โรงเรียนเงียบมากและเวลาที่อยู่คนเดียวเนี่ยนะโรงเรียนพื้นที่กว้างใหญ่ถ้าหากเกิดอะไรจริงๆต่อให้ร้องเสียงดังแค่ไหนก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครได้ยินหรือไม่ทั้งนี้ค่ะล่าสุดนะคะก็เหมือนจะมีสัญญาณดีมีข่าวดีนิดนึงแหละคือมีการประกาศคืนตำแหน่งนักการภารโรงกลับมาให้ทางโรงเรียนซึ่งก็คาดหวังว่าโรงเรียนอาจจะได้มีตำแหน่งนักการภารโรงนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งจะช่วยสามารถแบ่งเบาภาระให้กับโรงเรียนได้หลายอย่างค่ะ
ครับ
อืม
ดูแลอาคารสถานที่รักษาทรัพย์สินทางราชการถ้าหากมีนักการมา
ครับ
นักการเขาก็จะดูแลได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็การรักษาความสะอาดต่างๆ
อืม ครับอืม
โดยเฉพาะเรื่องของเวรยามทั้งกลางวันกลางคืน อันเนี้ยเราก็จะครูผู้หญิง
อืม
โรงเรียนเรามีแต่ครูผู้หญิง ครูผู้หญิงก็จะได้รู้สึกอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยอย่างน้อย
ครับ
มีผู้ชายที่เป็นนักการสักคนหนึ่งเอาไว้แบบว่าเป็นคนที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับครูให้กับเด็กแล้วก็ให้กับทรัพย์สินทางราชการด้วย
ครับ ครับ อืม
มันเป็นประเด็นปมร้อนเลยนะฮะเพราะว่าตามระเบียบเนี่ยสถานที่ราชการก็จะต้องมีคนอยู่เวรยามคอยดูแล
อืม ค่ะ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวครูต้องมารับภาระงานตรงนี้ด้วยเหรอ แล้วพอเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยคำถามว่าอ้าวแล้วครูเนี่ยจะปลอดภัยได้อย่างไร ทีนี้เนี่ยเมื่อวานเลขาธิการสพฐก็บอกบอกมันเป็นระเบียบนะฮะ ทีนี้คำถามตามมาก็คือแก้ได้ไหมหนึ่งละสองถ้าสมมติไม่แก้นะฮะก็ต้องดูมีมาตรการอะไรที่จะมาเสริมไหมล่ะ ที่แบบว่าอ้าวแล้วเดี๋ยวถ้าผู้ชายบุกเข้าไป แล้วครูผู้หญิงอยู่เวรกลางวันเนี่ยแล้วเจอแบบเนี้ยตะโกนร้องก็ไม่รู้จะมีใครได้ยินหรือมาช่วยหรือเปล่า อาจจะมีตู้แดงของตำรวจไหม หรือว่าผู้ใหญ่บ้านอะไรลักษณะแบบนี้ไหม
ค่ะ
ที่แบบว่ามีตู้แขวนไว้แล้วแบบคอยมาดูคอยมาตรวจตราอย่างน้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าหายไปเลยแล้วมีครูอยู่ในโรงเรียนคนเดียวนะก็เพื่อความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมฮะ